Mitsubishi Outlander PHEV ครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Super All Wheel Control ราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้า คันสุดท้าย ราคาปกติล้านเจ็ดนะ วันนี้ลดเหลือล้านสองเก้าเก้า มี ห้า คันสุดท้าย ใครสนใจ inbox เข้ามาสอบถามกันได้สำหรับตัวรถนะครับ มีการออกแบบมาให้มันมีการลงตัวแบบเขาเรียกสุขุมนุ่มลึก มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย เพราะตัวรถมันถูกออกแบบมาให้มันมีเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี มาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Super All Wheel Control ที่จะทำงานผ่านตัวช่วงล่างที่เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เพราะมันเป็น All Wheel Control และ สี่ โหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นตัว Normal Mode Snow Mode Rock Mode แล้วก็ Sport Mode ที่ต้องการเรียกพละกำลังสูงสุดของตัวรถที่ สามร้อยห้า แรงม้า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตร มาที่ตัวรถเลยก็จะตอบสนองในการขับขี่ จะทำให้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณพุ่งทะยานออกไป และยิ่งย่านความเร็วสูงๆนะบอกเลยโอ้โห ขับโคตรดีและขับโคตรนิ่งเลยนะครับ มาพูดถึงฟังก์ชันของตัวรถบ้าง ฟังก์ชันของตัวรถที่มีเพิ่มมาให้เซ็นเซอร์มีรอบคันด้านหน้าและด้านหลัง Diamond Sense ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ ระบบ Adaptive Cruise Control ล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้ามีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และมี อาร์ ที ซี เอ Rear Cross Traffic Alert เตือนออกจากช่องจอด เตือนจุดอับสายตามีอยู่แล้ว standard กล้องมองภาพรอบคันมีมาให้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ตัวรถยังคงมีเป็น standard คือตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ที่เป็นลายแบบโทนเดียวแบบผู้ดีผู้ดี พร้อมกับรัดยาง สอง สอง ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ และอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นถังน้ำมันที่สามารถเติมน้ำมันได้แบบปกติ และฝั่งขวาครับมีตัวฟังก์ชันที่เป็น Plug-in Hybrid ที่เสริมเข้ามาทำให้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ในทุกการเดินทาง และไม่ต้องรอชาร์จแบบนานๆ เพราะตัวเครื่องยนต์เนี่ยสามารถปั่นไฟเก็บไปยังแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่จ่ายกระแสไฟไปยังมอเตอร์คู่ทำงานได้ง่าย แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานไม่ต้องจอดรอ และด้านหลังครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้ารวมไปถึงเป็นรถ ห้า ที่นั่งที่ส่วนตัวผมมองว่ามันใช้ใน activity ในกิจกรรมต่างๆของชีวิตค่อนข้างตอบโจทย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสียบชาร์จ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เราจะไปแคมปิ้งกับเพื่อนๆ เราจะไปใช้งานในชีวิตประจำวัน อยากเอารถคันนี้ออกไปเที่ยวนอกสถานที่ รถมันก็มีฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์กับการใช้งานของมันได้นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันที่ รถมีมาให้นะครับ คือตัวชาร์จแบบ CHAdeMO ที่เป็นชาร์จแบบ ดี ซี แล้วก็ชาร์จแบบ Type วันที่เป็นกระแสแบบ เอ ซี แบบปกติทั่วไปนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่ารถเนี่ยมันปั่นไฟไปเก็บยังแบตเตอรี่ได้ เวลาเราจะชาร์จแบบหัวปลั๊กแบบทั่วไปเราก็สามารถมีหัวแปลงภายในรถ สามารถเอาหัวแปลงภายในรถมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้ วันนี้ที่ต้องมารีวิวเพราะว่าอะไร สิ่งที่ต้องรีวิวและอยากให้เห็นของตัวนี้คือตัวรถเนี่ยเขา มีมาค่อนข้างตอบโจทย์ภายในเนี่ยออกแบบให้การใช้งานเนี่ยหรูหราแบบพรีเมียมแบบดูแลง่ายแล้วก็ใช้งานง่าย ไม่ได้ปุ่มเยอะจนเกินไป ไม่ได้มีอ c เซสซอรี่ที่อุ้ยจับอันนั้นเดี๋ยวก็ไปกระทบกับอันนี้ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น รถเขาให้มา standard ดีอยู่แล้วนะครับ รถ ห้า ที่นั่ง รถ SUV ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อพื้นฐานช่วงล่างดีอยู่แล้ว เพราะขายอยู่ในตลาดยุโรปก่อนหน้าที่จะมาประเทศไทย และคันนี้ครับ จัดโปรโมชั่นแคมเปญ ห้า คันสุดท้ายสำหรับใครที่สนใจนะ สีขาว หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาว สี่ คัน และสีดำอีก หนึ่ง คัน สีดำถูกกับสีขาวนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวการทำงานของ layer ของสีเยอะมากเท่ากับสีขาวนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกๆช่องทางนะครับ Fanpage หรือ Line แอดที่ผมดูแลเองนะครับ inbox เข้ามาสอบถามผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้สแกนได้เลยโอเค add เข้ามาคุยกับแอดมินหรือคุยกับตัวผมเองได้ หรือเร่งด่วนโทรหาผมได้ตรงได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ